I got my own, don't need to buy me a drink. Stop asking questions like you care what I think. 'Cause it's clear that you want me, but I come with a warning. So I'ma be real with you, I know.
สวัสดีค่ะสาวๆพบกับเจอีกแล้วนะคะ วันนี้เจก็มาทำ how to เกี่ยวกับการแต่งหน้าในช่วงหน้าร้อนนะคะ ซึ่งเป็นการแต่งหน้าออกงานตัวเองนะคะ ซึ่งวันนี้เจก็ create ออกมานะคะ ก็เป็นลุคนี้นะคะ ก็จะมีความฟุ้งฟิ้งนิดนึงนะคะ ในเรื่องของอายแชโดว์ก็จะเป็นโทนออกชมพูน้ำตาลนะคะ ซึ่งจะแต่งง่ายนิดนึงค่ะ ก็ปากก็จะเป็นชมพูนูดอะไรอย่างนี้ ก็จะแต่งได้ทุกสีผิวเลยเตงในโทนนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือการแต่งหน้าวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อออก จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อ matte นะคะ แล้วก็จะเป็นกันน้ำด้วย เดี๋ยวเราไปชม how to กันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เรานะคะบำรุงผิวหน้าเสร็จอย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเจ๊ก็จะลงรองพื้นเนื้อ matte ค่ะนะคะวันนี้เราจะใช้เป็นตัวรองพื้นเอสเต้ผสมกับเลฟลอนนะคะ เพื่อทำให้รองพื้นมันเหลวลงอีกนิดนึงนะคะ และเจ๊ก็จะลงทีละฝั่งนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นแปรงลง เพราะว่าที่สาเหตุที่เลือกใช้แปรงเพราะว่าจะทำให้แน่นแล้วก็ติดทนทั้งวัน แล้วก็ที่สำคัญคือรองพื้นมันกันเหงื่อกันน้ำอยู่แล้วนะคะ แต่เราเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการใช้แปรงอีกทีนึงจะดีมากนะคะ จากนั้นเราก็ blend นะคะ blend ให้ทั่วใบหน้าเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าจน matte ติดกับผิวหน้าเลยนะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นแป้งฝุ่นตามนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาเริ่มขั้นตอนการเขียนคิ้วกันค่ะเจ๊จะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ COSLUXE นะคะ 1 2 3 Brow นะคะ ซึ่งเป็นดินสอเขียนคิ้วที่เป็นสูตรเดียวกับ Slim Brow แต่ว่าตัวนี้จะเพิ่มปริมาณมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็สโลแกนของเขาก็คือร่างเกลี่ยปัดนะคะ ก็คือเขาจะมีแปรงสำหรับปัดขนคิ้วนะคะ แล้วก็จะมีตัวฟองน้ำสำหรับปัดหัวคิ้ว แล้วก็จะมีตัวเขียนคิ้วนะคะ ที่เป็นแนวเหลี่ยมๆหน่อย เพราะฉะนั้นเวลาเขียนคิ้วมันจะง่ายนะคะ สังเกตเวลาที่เจ๊เขียนคิ้วเนาะ มันก็จะไปตามขนคิ้วของเราเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไอตัวที่เป็นหัวเกลี่ยของเขาก็คือเขาจะเน้นให้มันถมง่ายนะคะ แล้วก็ตัวแปรงอีกอันนึงเนี่ยเจ๊ก็จะเอามาไว้ปัดขนคิ้วให้มันเรียงตัวสวยขึ้นนะคะ เนี่ยเราก็จะถมๆนะคะ ด้วยตัวหัวแปรงของเขา ถมให้ทั่วนะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยสามารถที่จะเอามาทำเป็น shading จมูกได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าสีที่มันติดกับตัวแปรงนะคะ ก็จะไม่เข้มมากเกินไปนะคะ จะเป็นสีที่พอดีเลยนะคะ เราก็ระบายลงไปแล้วก็เราสามารถที่จะใช้มือเกลี่ยได้เลย เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างจะละมุนนะคะ จะไม่ยุ่งยากมากนะ เสร็จแล้ว เจ๊ใช้วันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะตัวเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะคะ คัดเบ้านะคะ หรือระบายตรงบริเวณเปลือกตาบนให้เรียบร้อยนะคะ รวมถึงบริเวณเปลือกตาล่างด้วยนะคะ แล้วก็ใช้แปรงเบนๆนิดนึงเพื่อให้มันดูฟุ้งๆค่ะ เน้นสีอีกนิดนึงเพื่อให้ดวงตาดูกลมนะคะ ก็ยังคงเป็นสีน้ำตาล จากนั้นเจ๊ก็จะใช้สีชมพูมุกนะคะ ลงบริเวณหัวตาให้มันดูมีความวิ้งวับนิดนึงนะคะ แล้วก็ทั้งหัวตาบนแล้วก็หัวตาล่างเลยนะตัวเองนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้อายแชโดว์สีชมพู หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็น blush on แทนได้เลยนะคะ สีชมพูนะ ก็ blend บริเวณหัวตานะคะ เปลือกตาบนตรงหัวตา แล้วก็เปลือกตาล่างนะคะ ตรงหางตานิดนึงค่ะ จากนั้นก็เขียน inner liner สีขาวหรือสีชมพูอ่อนนะ แล้วก็ดัดขนตาให้งอนค่ะ วันนี้นะคะเจ๊จะใช้ตัวมาสคาร่านะคะของ COSLUXE Most Wanted นะคะ เป็นมาสคาร่าที่มีคุณสมบัติที่สาวๆชอบมากนะคะ ก็คือทำให้ขนตายาวขึ้นหนาขึ้นกันน้ำ แล้วก็ล้างออกง่าย แล้วก็ไม่แพนด้า ที่สำคัญคือทำให้ขนตาโค้งงอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสูตรพิเศษที่เขาพัฒนาจากอิตาลีมาเลยนะ เขายังมีส่วนผสมของไฟเบอร์รุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะติดขนตาปลอมแบบเบอร์ธรรมชาตินะคะ แล้วก็เขียน inner liner สีดำ แล้วก็เขียน อายไลเนอร์นะคะ ด้วยอายไลเนอร์สีดำของ COSLUXE นะคะ สีนี้จะเข้มมากนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นก็จะดัดขนตาทับอีกรอบนึง เพราะว่าจะทำให้ขนตาปลอมดูงอนมากขึ้น เสร็จแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ ทั้งขนตาบนแล้วก็ขนตาล่าง ให้ดูฉ่ำๆตัวเอง แล้วก็ contour นะคะ หรือว่า shading นั่นแหละ <laughs> นะคะ ทั่วกรอบหน้านะคะ โหนกแก้มด้วยนะคะ สีนี้จะไม่ค่อยจัดมากค่ะ เจ๊จะไม่ลงสีเข้มมากเท่าไหร่ค่ะ เวลาเฉดนะคะ เราก็จะพยายามแบบเฉดให้ทั่วใบหน้าเลยนะตัวเอง เพราะว่ามันจะทำให้หน้าเราดูเรียวมากขึ้นนะคะ แล้วก็จากนั้นเจ๊ก็จะปัดแก้มนะคะ ด้วยสีส้มตรงกรอบแก้มด้านนอกก่อน แล้วก็ใช้สีชมพูนะคะ ปัดตรงบริเวณโพรงแก้มด้านในจะทำให้ดูแบบมีมิติมากขึ้นนะ แล้วก็จากนั้นเราจะมาไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์หัวตานะคะ โหนกคิ้วนะคะ แล้วก็สันจมูกหน้าผาก ปาก คางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องไฮไลท์ให้เรียบร้อยเลย เพราะเวลาออกงานมันควรที่จะต้องไฮไลท์ ไม่งั้นมันก็จะหน้าไม่เด็กเท่าไหร่นะ ไม่เด่นไม่เด่นนะฮะ จากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะทาลิปสติกนะคะ แล้วแต่เราเลือกสีเลย แต่วันนี้เจ๊จะทาเป็นโทนชมพูนูดนะคะ ชมพู อมส้มนิดนึงนะคะ แล้วก็จากนั้นเจ๊ก็มองว่าตาเรายังขาดอะไรไปนิดนึง ขอลงเป็นแบบ กากเพชรนะคะ เบาๆ สีชมพูตรงบริเวณหัวตาตรงเปลือกตาบนตรงช่วงหัวตานิดเดียวนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วตัวเองนะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วเอาไปแต่งตามกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้ะ